ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เรื่องราวในปี 2002 ในตลาดขายของมือสองบนถนนเถาหยวน ที่เมืองกวางตุ้ง ปื๊ดและติ๋มแวะร้านเฟอร์นิเจอร์ในตลาดนั้น คนในร้านที่หัวร้านต้อนรับทั้งคู่อย่างอบอุ่น ปื๊ดบอกกับเขาว่าต้องการหาตู้เสื้อผ้ามือสอง เขาจึงพาปื๊ดและติ๋มไปที่โซนตู้เสื้อผ้า จากนั้นก็แนะนำให้พวกเขาดูทีละตู้ แม้ว่าจะไม่ได้มีมากมายหลายตู้นัก แต่ว่าปื๊ดก็ตัดสินใจเลือกไม่ถูกเลย จนกระทั่งติ๋มบอกว่าเธอชอบตู้หนึ่งมาก ปื๊ดจึงตามติ๋มไปดูตู้ใบนั้น เมื่อพิจารณาแล้วก็รู้สึกชอบ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งของไม้หรือลักษณะข้างใน ปื๊ดจึงบอกว่าเขาและติ๋มชอบตู้ใบนี้มาก เมื่อหันไปมองคนแนะนำก็ดูสีหน้าไม่ค่อยปกติ ท่าทางลังเลอย่างกับว่าไม่ต้องการให้ซื้อตู้ใบนี้ จากนั้นก็พยายามแนะนำตู้ใบอื่นแทน แต่ปื๊ดก็แน่ใจว่าเขาไม่สนใจตู้ใบอื่น คนขายยื้ออยู่สักพักก็ยอมขายให้ทั้งคู่ แถมยังได้ในราคาที่ถูก เมื่อได้ตู้มาตั้งที่บ้าน ติ๋มก็เริ่มทำความสะอาดตู้ทั้งข้างนอกและข้างใน แต่เมื่อเปิดประตูตู้ก็มีกลิ่นไม่ดีโชยออกมา ทำให้ติ๋มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับมัน แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันถูกเก็บไว้เป็นเวลานาน คืนนั้นทั้งคู่ก็เข้านอนตามปกติ ช่วงประมาณเที่ยงคืน ติ๋มก็สะดุ้งตื่น เพราะเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ติ๋มจึงรีบหันไปปลุกปื๊ด ทั้งคู่ลุกมาฟังก็เหมือนเสียงดังมาจากในตู้เสื้อผ้า ปื๊ดจึงเดินนำไปเพื่อจะเปิดตู้ดู โดยที่มีติ๋มตามหลังอยู่ไม่ห่าง ยิ่งเข้าไปใกล้ตู้เสียงก็ยิ่งชัดเจน จริงๆ ปื๊ดเองก็กลัวแต่ก็ต้องเป็นผู้นำ ค่อยๆรวบรวมความกล้า จนเปิดตู้ในที่สุด ก็พบว่าข้างในตู้เสื้อผ้ามีแต่ความว่างเปล่า เสียงร้องนั้นก็หายไป อาจจะต้องหาอะไรมาติดเพื่อลดแรงกระแทก ตอนนั้นเองที่ติ๋มจ้องไปในตู้และหน้าซีด ปื๊ดจึงหันไปมองตาม จากเมื่อกี้ที่เป็นตู้เสื้อผ้าว่างเปล่า ตอนนี้กลับมีศพผู้หญิงแขวนคอใบหน้าคล้ำเขียว ตาแดงก่ำเหลือกขึ้นและน้ำหนองไหลหยดตลอด ปื๊ดและติ๋มหวีดร้องพร้อมกันอย่างตกใจ ในแวบตาเดียวก็กลับเป็นตู้ว่างเปล่าอีกครั้ง ทั้งคู่รู้สึกกลัวตู้นี้อย่างมาก จนต้องเปิดตู้ทิ้งไว้และรอจนเช้า เช้าวันต่อมาปื๊ดกลับไปที่ร้านขายตู้เสื้อผ้านี้ กระชากคอเสื้อคนขายถามด้วยเสียงดัง ว่าตู้เสื้อผ้าใบนั้นทำให้ติ๋มกลัวมาก ทำไมตู้เสื้อผ้านั้นถึงมีสิ่งผิดปกติ คนขายตกใจมาก เล่าให้ปื๊ดฟัง ว่าตู้เสื้อผ้านี้เขาซื้อจากเมืองชนบทไม่กี่ปีก่อน จากคู่สามีภรรยาชราในหมู่บ้าน ซึ่งเดิมทีพวกเขามีลูกสาวชื่อหลิน หลินมีคนที่รักอยู่แล้วแต่พ่อแม่บังคับให้เลิก ด้วยการขังไว้ในบ้าน เพื่อให้หลินแต่งงานกับคนที่ร่ำรวยในหมู่บ้าน หลินร้องไห้เสียใจทั้งวัน จนกระทั่งเธอผูกคอตายในตู้เสื้อผ้า ซึ่งต่อมาก็นำมาขายให้เขา หลังจากคนขายคืนเงินให้ปื๊ด เขาก็นำตู้นั้นไปโยนลงคูน้ำในหมู่บ้าน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงโยนลงน้ำ